ยินดีต้อนรับกลับสู่ SA Luxury Auto แหล่งรวมข้อมูลและรีวิวรถยนต์สุดหรูและทรงพลังจากทั่วโลก วันนี้เราจะพาคุณไปพบกับรถกระบะระดับตำนานรุ่นใหม่ล่าสุด 2026 Toyota Hilux ที่ยังคงเป็นสัญลักษณ์ของความแข็งแกร่ง ความทนทานและเทคโนโลยีล้ำสมัย Toyota Hilux เป็นชื่อที่อยู่คู่กับถนนทั่วโลกมานานหลายทศวรรษ และในรุ่นปี 2026 นี้ Toyota ได้ยกระดับมาตรฐานขึ้นอีกขั้นด้วยดีไซน์ใหม่ที่ดุดันสมรรถนะที่เหนือชั้นและเทคโนโลยีที่ทันสมัยผสานความแข็งแกร่งเข้ากับความหรูหราได้อย่างลงตัว สิ่งแรกที่คุณจะสังเกตเห็นคือรูปลักษณ์ภายนอกที่โดดเด่นของ Hilux รุ่นใหม่โตโยต้าได้ออกแบบด้านหน้าใหม่หมดให้ดูทรงพลังและสง่างามยิ่งขึ้น กระจังหน้าขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์เฉียบเส้นสายรอบคันดูทันสมัยและสปอร์ต สีดำเงาแบบ glossy เพิ่มความหรูหราและความโดดเด่นไม่เหมือนใคร การออกแบบที่เน้นอากาศพลศาสตร์ช่วยให้ประหยัดน้ำมันและเพิ่มเสถียรภาพในการขับขี่โตโยต้ายังได้เพิ่มสีตัวถังและล้ออัลลอยดีไซน์ใหม่เพื่อให้ Hilux ดูพรีเมียมและดุดันยิ่งขึ้น ภายใต้ฝากระโปรง 2026 Hilux มาพร้อมขุมพลังใหม่ทั้งเครื่องยนต์ดีเซลและระบบไฮบริดที่ให้แรงบิดสูงขึ้นประหยัดน้ำมันมากขึ้น และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม ระบบช่วงล่างได้รับการปรับจูนใหม่เพื่อการขับขี่ที่นุ่มนวลและมั่นคงทั้งบนถนนเรียบและทางวิบาก ไม่ว่าคุณจะบรรทุกของหนักลุยทางภูเขาหรือขับทางไกล Hilux ก็พร้อมตอบสนองได้อย่างมั่นใจและทรงพลัง ภายในห้องโดยสารโตโยต้าได้ยกระดับความหรูหราและความสะดวกสบายให้เหนือกว่าที่เคย วัสดุภายในแบบ soft touch เบาะหนังพรีเมียมและไฟตกแต่งภายในช่วยให้ห้องโดยสารดูหรูและอบอุ่น หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่รองรับทั้ง Android Auto และ Apple CarPlay ทำให้เชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนได้ง่าย ระบบหน้าปัดดิจิทัลใหม่แสดงข้อมูลการขับขี่อย่างชัดเจน พวงมาลัยดีไซน์ใหม่จับถนัดมือและระบบกันเสียงรบกวนภายในห้องโดยสารทำให้การเดินทางเงียบสงบและผ่อนคลายมากขึ้น ด้านความปลอดภัย Toyota Hilux 2026 มาพร้อมชุดเทคโนโลยี Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดเช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบเตือนการชนพร้อมเบรกอัตโนมัติ ระบบเตือนออกนอกเลน ระบบตรวจจับมุมอับสายตา และระบบเตือนรถตัดหลังทั้งหมดนี้ทำงานร่วมกันเพื่อให้คุณขับขี่ได้อย่างมั่นใจและปลอดภัยในทุกสถานการณ์ โครงสร้างตัวถังยังใช้เหล็กแรงดึงสูงเพื่อเพิ่มความแข็งแกร่งและลดแรงกระแทกจากการชน ในส่วนขององค์การใช้งานจริง Hilux รุ่นใหม่ยังคงความอเนกประสงค์ไว้ครบถ้วน กระบะท้ายถูกออกแบบให้แข็งแรงและใช้งานง่ายขึ้น บรรทุกของได้มากขึ้น และมีระบบเปิดปิดฝาท้ายที่สะดวกขึ้น เหมาะสำหรับทั้งงานหนักงานก่อสร้าง หรือการเดินทางท่องเที่ยว Hilux พร้อมรับมือได้ทุกภารกิจอย่างไม่มีข้อจำกัด ด้านสมรรถนะการขับขี่ Hilux ใหม่ให้การควบคุมที่ยอดเยี่ยมและการตอบสนองที่รวดเร็ว ระบบขับเคลื่อน 4 ล้อพร้อมโหมดการขับขี่หลายแบบช่วยให้คุณขับผ่านทุกสภาพถนนได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าจะเป็นโคลนทรายหรือหินโตโยต้าได้ปรับปรุงการทรงตัวและช่วงล่างให้ซับแรงได้ดีขึ้นทำให้ขับได้อย่างมั่นคงและสบายยิ่งกว่าเดิม โดยรวมแล้ว 2026 Toyota Hilux คือการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความแข็งแกร่ง เทคโนโลยีและความหรูหรา มันไม่ใช่แค่รถกระบะแต่มันคือสัญลักษณ์ของพลังความทนทานและความมั่นใจในทุกเส้นทางโตโยต้าได้พิสูจน์อีกครั้งว่า Hilux คือรถกระบะที่ครบเครื่องที่สุดสำหรับทั้งงานและชีวิตประจำวัน หากคุณชอบรีวิวนี้ของ 2026 Toyota Hilux อย่าลืมกดไลค์แสดงความคิดเห็นและกดติดตามช่อง SA Luxury Auto เพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ข่าวสารยานยนต์และคอนเทนต์สุดพิเศษจากทั่วโลก